ระบบช่วยจอดอัจฉริยะของ Haval H หก นะครับ
ช่วยออกอัตโนมัติด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามีช่วยออกด้วย เราจะไปวัดความแรงของรถกัน แรงม้าแรงบิดมาตามสั่งหรือเปล่า
พร้อมแล้วนะคะ
โอเคครับ
สามสองหนึ่งไปเลยค่ะ มิดเลยค่ะคุณปืน
รุ่น Pro ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
ส่วนรุ่น Ultra นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
I am ปืนครับ
I am on ค่ะ
ครับผม วันนี้เราอยู่ที่
ศูนย์ประชุมนานาชาตินะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับผม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้า Haval H หก
Haval เอช หก Hybrid เอส
Hybrid เอส ยูวีกันนะครับผม
ยู วีค่ะ
Haval H หก มีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นครับ
ค่ะ
รุ่น Pro ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
ส่วนรุ่น Ultra นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่าเรามาดูกันเลยครับ หน้าตาเป็นยังไงสำหรับวันนี้เรามีรุ่น Ultra มาจัดแสดงนะครับผม
ค่ะสำหรับเจ้ารุ่น Ultra นี่นะคะ จริงๆแล้วอะค่ะเหมาะสำหรับคนยุคใหม่นะคะ ที่ชอบใช้เทคโนโลยีนะคะ โดย
อืม
โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีในด้านของความปลอดภัย
อ่าเทคโนโลยีของเราจัดมาแบบเน้นๆเลยครับ
ค่ะ
ไม่กักค่ายไหนไม่ให้เราให้ครับผม เรามาดูกันที่ด้านหน้าก่อนครับ คุ้มยังไง เรามีคำตอบให้ทุกท่านครับ นี่ครับดีไซน์จะแบบสวยงามครับ เหมือนกับรถยุโรป เพราะว่าดีไซเนอร์ที่เราเอ่อที่เขาออกแบบมาครับ ได้ยินว่ามาจากทางฝั่งยุโรปเลยครับผมค่าย top top เลย
กระจังหน้านะคะ เป็นลายเกล็ดมังกรนะคะโครเมียม
อ่า ระบบไฟล่ะครับ
ระบบไฟ Full แอล อี ดี นะคะ
Full แอล อี ดี มาทั้งหมดแบบไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟ daylight
Daytime
อ่า
ค่ะ Daytime Running Light นะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวรถเลยค่ะ
ใช่ ครับผม ส่วนเซ็นเซอร์ครับ
อ่ะ
เซ็นเซอร์เราให้มาทั้งหมด สิบสองจุดรอบคันครับ
สิบสองค่ะ
ข้างหน้าหกข้างหลัง
ใช่ค่ะ
หก
ค่ะ ตัวล้อนะคะ
อ่า
จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ
ล้อขอบสิบเก้า ครับผม
ใช่ค่ะ
ล้อใหญ่มากครับ สะดวกสบายอ่าต่อมาด้านข้างครับ
ค่ะ
การออกแบบดูกว้างๆเลย มีรูปร่างบึกบึนครับ เพราะว่าเรามีเขาเรียกว่า shoulder line ทำให้เห็นแบบระหว่างด้านบนและด้านล่างของตัวรถชัดเจนครับ เดี๋ยวไปดูที่ด้านหลังกันเลย ตัวนี้พร้อมให้ทุกคนนะครับ มาสัมผัสทดลองขับกับเราได้เลยนะครับ
ด้านหลังนะคะที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ จะเป็นไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ strip line ก็คือพาดผ่านจากทางด้านซ้ายจรดด้านขวานะคะเป็นไฟทั้งหมด
อืม เหมือนรถยุโรปเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม การตกแต่งครับนี่เลยครีบฉลาม สปอยเลอร์ต่างๆนะครับ ด้านล่างเห็นล่างสุดนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นตัวรีดลมครับ ด้านล่างทำให้รถยึดเกาะถนนมากขึ้นตามหลักพลศาสตร์เลยครับผมด้านใน
มาพร้อมกับไฟท้ายดวงที่สามนะคะ
อ่า
ด้านบน
ด้านในครับ การสัมภาระเก็บของด้านหลังครับผม กว้างมากๆครับเพราะรถของเรามีขนาดใหญ่ที่สุดใน segment เดียวกัน
ค่ะ
อ่าเก็บของได้หกร้อยห้าสิบลิตรครับอ่าขออภัยครับห้าร้อยหกสิบลิตรแหมสลับกัน
เล่นมุกนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะพับเบาะให้ดูนะครับ ขนาดยังไม่พับเบาะยังรู้สึกว่าพื้นที่เก็บเยอะแล้ว ถ้าพับแล้วจะขนาดไหนอ่าไปดูกันเลย โอเค ฟืบอือหือ
กว้างไหมคะ
คุณออนขึ้นไปนอนได้เลยนะเดี๋ยวปืนจะนอน
เอาอย่างนี้คือออนอะตัวเล็ก
ฮะ
เดี๋ยวถ้าออนขึ้นไปนอนแล้วเดี๋ยวผู้ชมจะไม่เชื่อ
อ่า
อ่ะอย่างนี้คุณปืนค่ะ คุณปืนสูงเท่าไหร่คะ
ประมาณร้อยแปดสิบ
อ่ะร้อยแปดสิบอ่ะคุณปืนค่ะ
ดูว่าคนที่สูงร้อยแปดสิบจะเข้าไปแล้วอยู่ยังไง อ่ะ นี่ สบายมากครับ ตอนกลางคืนนี้เปิดซันรูฟดูดาวได้เลย
<laughs>
<laughs> ใหญ่มากจริงครับอยากให้ทุกคนมาดูใดๆก็แล้วแต่ครับปืนกับออนบอกยังไงก็อาจจะไม่เชื่อต้องมาลองขับเองมาดูเอง
ใช่ค่ะคุณปืน
อ่าขนาดไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับรถราคาล้านสองต้นๆให้มาขนาดนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับเชิญเลย อ่าและตอนนี้เราก็ได้อยู่ด้านในตัวรถของ Haval H six Hybrid SUV แล้วนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาชื่นชมความสวยงามของรถคันนี้กัน
ค่ะสำหรับห้องโดยสารนะคะ ตกแต่งด้วยสี two-tone นะคะ จะเป็นสีดำกับสีเทานะคะตัวนี้
อืม
trim ด้วยสี rose gold นะคะ จะให้ความรู้สึกสบายนะคะ
อ่า
แล้วก็หรูหรารวมถึงทันสมัยอีกด้วยค่ะ
อืมแล้วก็ระบบ Entertainment ของเรานะครับโดดเด่นมากๆด้วยหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วครับผมตัวนี้สามารถรับชมวิดีโอต่างๆได้จากหน้าจอนี้เลยสามารถเปิดปิดการดูวิดีโอได้ก็คือไม่ต้องไปปลดล็อกคือแบรนด์อื่นๆอาจจะต้องไปปลดล็อกที่แบบร้านเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะทำให้หมด
ค่ะ ค่ะ
warranty ได้แต่ว่าของเราก็คือให้มาแบบดีมากๆครับผม
ตรงนี้เรามีสามอะไรนะคะ
สามหน้าจอครับเด็ดมากครับผมหน้าจอแบบ
สามหน้าจอเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้หน้าจอที่หนึ่ง
อ่าสิบสองนิ้วหน้าจอที่สองอันนี้จะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ของคนขับนะครับหน้าจอนี้ให้มาถึงขนาดสิบนิ้วเลยทีเดียวครับต่อมานะครับสำหรับรุ่น Ultra ของเรานี่เลยครับ Head Up Display ตัวนี้จะแสดงผลที่หน้าจอครับ
ไหนคะคุณปืน
จะมี อ๋ออันนี้ของเอ่อผู้โดยสารหรือคนอื่นๆจะไม่สามารถมองเห็นได้ครับจะเห็นเฉพาะคนขับเท่านั้นก็คือ
อ๋อ
มันช่วยให้เราแบบไม่ต้องละสายตาไปในแบบทิศทางอื่นอะไรเงี้ยครับทำให้เราโฟกัสกับการขับขี่มากขึ้นพวงมาลัยเนี่ยครับเป็นแบบ
อืม
multifunction ครับผมอ่าสวยงามมากๆตกแต่งด้วยสี rose gold ครับแต่ก็อันนี้จะแปลกนิดนึงสำหรับการขับขี่เพราะว่าตัวนี่ครับด้วยรถของเราอ่ะเป็นการออกแบบแบบยุโรปเลยก้านไฟอยู่ฝั่งซ้าย นี่ครับอ่า มีนี่ครับอีกก้านหนึ่งอันนี้ Cruise Control ครับอ่าระบบความการขับขี่แบบล้ำหน้ามากฝั่งนี้ครับผมฝั่งขวาจะเป็นก้านปัดน้ำฝนอัตโนมัติครับ
อันนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยใช่ไหมคะ
เซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนครับสามารถปรับหน่วงเวลาสามารถปรับความ sensitive ได้อีกฟีเจอร์หลักๆอันนึงก็คือ wireless charge ครับผมสามารถแบบชาร์จแบตแบบไร้สายได้เลยครับสำหรับใครที่แบบแบตใกล้หมดแล้วแล้วอยู่ในตัวรถอยู่อาจจะอยู่บริเวณนี้ครับใต้แผงคอนโซลหน้า
อันนี้ปุ่มปรับเสียงหรือเปล่าคะคุณปืน
อ่าไม่ใช่ครับรถของเราล้ำไปกว่านั้นครับเราไม่ต้องมีปุ่มปรับเสียงครับเราตัวนี้ก็คือเกียร์แบบไฟฟ้าครับผมแบบหมุนได้
อ่า แบบ electronic shift นะคะ
อ่า electronic shift ดูครับสวยงามครับ
โอ้ยมีเสียงด้วย
อืมเวลาปรับโหมดขับขี่ก็จะมีเสียงเดี๋ยวเรามาดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาของเรากันครับผมกล้องที่แสดงในตัวรถอ่าแบบ real time ครับดูแบบ ชัดเจนสุดๆเลย ต่อมาครับผม นี่พิเศษมาก มีระบบ เอส โอ เอส ครับ รถของเราเป็นรถที่เขาเรียกว่ารถอัจฉริยะ แล้วก็ออนไลน์ตลอดเวลา เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน เราสามารถกดเรียกสถานีตำรวจได้ กดเรียก
พยาบาล
พยาบาล รถพยาบาลเนาะโรงพยาบาลได้ครับนี่เลยครับ
โรงพยาบาลใช่ ค่ะ
เอส โอ เอส
คือตรงนี้เขาจะอ่าคอไปที่สามที่ ก็คือจะเป็นศูนย์ของ
อืม
GWM นะคะศูนย์ของ
อ่า
Great Wall Motor เป็นโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็สถานีตำรวจนะคะ
อืม สุดยอดครับ ลดราคาล้านสองให้มาขนาดนี้ ต้องมาลองเองครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า อยากให้มาลองทุกคนมาลองมากเลย ต่อมาครับผม ฟีเจอร์นี้ไม่พูดไม่ได้เออคำสั่งเสียง
ทีเด็ดของเรา ค่ะ
ได้ยินว่ามันตอบสนองเร็วมากๆ แล้วก็พูดปุ๊บมาปั๊บ
ใช่
พูดปั๊บมาปุ๊บ
เขาพูดภาษาอะไรคะ
พูดได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็อังกฤษครับผม
อีสานได้ไหมคะ
อีสานบ่ได้ครับ อื
<laughs> เขาไม่ได้พูดจีนใช่ไหมคะ
มโอเค อ่า
อ่า
เรามาลองดู
อ่ะ ลองดูนะคะ
สวัสดีฮาวาว
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟ
อ่า
นี่ครับ ทันทีหลังจากสิ้นเสียง
ค่ะ คำเดียวเท่านั้น
อ่า
ไม่ต้องเรียกซ้ำเลย
เขาสามารถพยากรณ์อากาศได้ด้วย
จริงเหรอคะ
อืม ลองเรียกชื่อเขาสิ รถคันนี้เรียกชื่อได้ด้วยครับ
สวัสดีฮาวาล
สวัสดีค่ะ
พยากรณ์อากาศขอนแก่น
วันนี้ที่เมืองขอนแก่นจะฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่สามสิบเอ็ด
อ่ะ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
อือหือ
โอ้โห วันนี้มีฝนจริงไหมคะคุณปืน
โอ้โห เมื่อเช้านี้ตกกัน
<laughs>
กระจุยกระจายเลยครับ
ใช่ไหมคะ
เย็นตั้งแต่เช้าเลย อ่า เดี๋ยวเราลองสั่งให้เขานำทางไปสักที่หนึ่งเนาะ สวัสดีฮาวาว
สวัสดีค่ะ
พาไปเซ็นทรัลขอนแก่นหน่อย
คุณต้องการเลือกอันไหนคะ
อ่า
อันที่สาม
โอเค
ไปเซ็นทรัลขอนแก่น
เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
อ
อ่าเราก็กดเริ่มเลย
ื ม
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
อ่ะ
เริ่มต้นนำทางไปจุดหมายปลายทาง เวลาถึงจุดหมายปลายทางประมาณ
อื ม
สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาที
อ่า สุดยอดไหมครับ รวดเร็วทันใจ ก็คือระบบการคำสั่งเสียงของเราอ่ะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
หกเสียง
อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เสียงครับ เยอะมากๆเลยจำกันไม่หวานไม่ไหว
ใช่ ตัวนี้อัปเกรดยังไงคะมันเป็นเทคโนโลยีขนาดเนี้ย
ก็คืออ่าใช่ใช่ คือรถของเราครับ Haval H หก อ่ะ มีระบบ Firmware Over the Air ก็คือรถมันสามารถอัปเดตได้ด้วยตัวเองครับผม ก็คือเมื่อเอ่อทาง Great Wall อ่ะเขามีการอัปเดตทางแอปพลิเคชัน หรือว่าแก้บั๊กต่างๆของตัวรถครับ มันจะอัปเดตเองได้เลยจากซิม สี่จี ที่อยู่ในตัวรถครับ ล้ำล้ำล้ำมากๆ อ่า เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังกันครับ ไปดูว่าแคบอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ไปเลย
อ่ะ
ดูเลยครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับผม อืม อ่าโอ้โห นี่คนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเนี่ยดูครับช่องว่างระหว่างขากว้างมากๆนี่เหยียดได้สบายเลยแล้วก็ free room บนหัวนะครับอือหือแบบนั่งสบายอ่ะโอโถงมากเป็นไงครับนั่งสบายไหมคุณออน
อืม นั่งสบายมากเลยค่ะ คือตรงนี้หลังคาซันรูฟแบบ panoramic อะค่ะ
อ่า
ก็คือสามารถเห็นวิวได้ชัดเจนมากตรงนี้คุณปืน
อือหือต้องลองมานั่งเนาะเราเรานั่งแบบลูกค้าอาจจะยังไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
ตรงนี้ต้องมาลองเองนะคะ
ดูการตกแต่งหนังก็นิ่มสบายครับผม
ตรงนี้
นี่ให้ให้ทำพนักพิงศีรษะมาสามอันเลยนะบางรุ่นให้มาแค่สองอัน
ใช่ไหมคะ
อ่าแบบ วี ไอ พี เลยอ่ะอันเนี้ย
ตรงนี้ถ้า ด้านหลังจะชาร์จแบตทำยังไงคะคุณปืน
นี่เลยครับมีที่ชาร์จให้สองอันเป็นแบบ ยู เอส บี ครับ มาแยกเลยดีมากๆแอร์ครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็มีไฮไลท์ด้วยนะครับนี่เลยปรับที่นั่ง วี ไอ พี ที่เบาะผู้โดยสารด้านข้างครับสมมุติมีคุณตาคุณยายที่เขาแบบนั่งไม่ค่อยสบายแล้วเขาเผลอหลับไปเราสามารถปรับให้ท่านนอนได้สบายมากขึ้น อ่าแบบนี้เลยปรับได้จากด้านหลังครับลูกหลานอำนวยความสะดวกดีมากๆอืม
อืมสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับผมไปดูศักยภาพของรถคันนี้กันไป
ค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไป station ช่วยจอดกันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยคาดเข็มขัดครับผมคุณออน
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ วันนี้เราจะซิกแซกนิดนึงโอเค station นี้นะครับผมจะเป็นระบบช่วยจอดอัจฉริยะของ Haval H หก นะครับ
ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามรูปแบบนะคะ
อ่าอะไรบ้างครับผม
ก็มีจอดแนวตั้งนะคะ ก็คือถอยเข้าซองนะคะ มีรถเทียบสองข้าง จอดแนวนอนนะคะ เหมือนจอดริมฟุตบาท แล้วก็จอดแนวเฉียงค่ะ
อืมอันนี้เป็นท่าที่ยากที่สุดเลยนะครับจอดริมฟุตบาทก็คือเป็นท่าที่ใช้สอบโอเค
<laughs> ใบขับขี่ใช่
อันดับแรกนะครับเราเปิดกล้องขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆขับไปครับเดี๋ยวเจ้าตัวนี้รถคันนี้ครับถ้าเจอจุดที่เหมาะสมในการจอดเขาจะคำนวณอัจฉริยะ
ค่ะ
คำนวณให้เราเลยครับโอเคตอนนี้เปิด โหมด ที่จอดอัตโนมัติแล้วอ่าตอนนี้เขาเริ่มเจอแล้วครับเริ่มเจอแล้วจากข้างหลังเดี๋ยวตอนนี้เราขยับไปอีกนิดนึงเราจะจอดช่องนี้ตรงกลาง
อ่า ค่ะ
ดูนะครับ เจอยังเจอหรือยัง อ่าเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วปึ๊บ
เจอ
จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ พี หนึ่ง พี สอง ครับขึ้นมาที่หน้าจออันนี้เรากดเลือกได้เลย อันนี้ผมเอา พี หนึ่ง ครับแล้วก็เป็นแบบจอด แบบเทียบฟุตบาทหลังจากเราเริ่มแล้วกดเริ่มจอดรถได้เลยครับที่หน้าจอ
ค่ะ ระบบก็จะขึ้นมาบอกว่าให้เราปล่อยพวงมาลัย
ใช่ ปึ๊บ
เราก็สามารถปล่อยพวงมาลัยได้เลยค่ะ
โอเค ตอนนี้ผมปล่อยมือแล้วนะครับ
อ่า กรุณาปล่อยเบรก
ปล่อยเบรกอ่าอันนี้ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ระบบจะจอดให้เราอัตโนมัติเลย โอ้ใกล้มากใกล้มากใกล้มาก
ก็คือฟังก์ชันนี้นะคะ
หวาดเสียวมาก
จะมีในรถประมาณสองล้าน
ต้องสองล้านครับประมาณสองล้านล้านปลายๆสองล้านครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อืมแล้วอีกอย่างนะครับราคาสองล้านน่ะเราต้องเข้าเกียร์เองด้วยนะ
จริงเหรอคะ
ต้องเข้าเกียร์ D เกียร์ R เองด้วยอืมแต่ว่าเจ้า Haval H หก ของเราอ่ะเราแค่กดฟังก์ชันที่หน้าจออ้าวเสร็จแล้วเร็วมาก
ยังคุยกันไม่จบเลยใช่ไหมคะ
ยังคุยกันไม่จบเลย
ค่ะ
อ่าก็คือแบรนด์อื่นอ่ะเขาจะต้องเข้าเกียร์เองเหยียบเบรกเองแต่ว่าเจ้าตัว Haval H หก ของเราอ่ะทำให้อัตโนมัติทั้งหมดครับ
ค่ะ จริงเหรอ
สบายมากๆอีกอย่างหนึ่งของเรามีช่วยจอดแล้ว
ช่วยออกอัตโนมัติด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามีช่วยออกด้วยไม่ธรรมดาครับการใช้งานก็ง่ายมากครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสปุ๊บกดกล้องสามร้อยหกสิบองศาขึ้นมาซึ่งมีความละเอียดสูงมากเรามองเห็นทัศนวิสัยรอบคันเนี่ยกล้องขึ้นมาแล้วนะครับเราไปเลือกที่โหมดตัวช่วย
ที่จอดรถอัตโนมัตินะคะ
อ่า แล้วจะมีลูกศรที่หน้าจอขึ้นมาครับว่าเราจะออกไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้เลยหลังจากที่เราต้องการที่จะออกนี้ผมเลือกออกทางเดิมแล้วกันออกไปทางขวาสมมติทางซ้ายเป็นฟุตบาทพอเราเลือกทางเส้นทางได้ปุ๊บเราก็เริ่มจอดรถเลยครับอ่าเหยียบเบรกก่อนอืมฉลาดมากเลย
ถูกต้อง กรุณาปล่อยเบรกนะคะ
พอเรากดเสร็จแล้วก็ปล่อยเบรกนะครับเจ้าตัว Haval H หก คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดสิบสองจุดก็จะ ช่วยเราออกไป จากซองนี้ได้อย่างง่ายดายเลยครับผมโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่ะ
นะครับดูนะครับ พอเขาได้องศานะครับเขาจะหยุดแล้วก็เข้าเกียร์ P ให้เราอัตโนมัติไม่ต้องกลัวว่ารถจะไหล
อื้อหือ
เรียบร้อยครับผมตอนนี้ผมก็สามารถขับรถออกไปได้อย่างง่ายดายเลยเข้าเกียร์
เรียบร้อย
D โอเคไปเลย อ่า ก็สำหรับการจอดอัจฉริยะนะครับมันจะช่วยสำหรับคนที่ขับรถใหม่ๆหรือว่าเจ้าตัวรถคันนี้มันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับถ้าเทียบกับรถใน
ค่ะ
segment เดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
มันจะช่วยอำนวยความสะดวกมากๆเลย โอเคต่อมาเราจะไปทดสอบกันที่
Station
station ความแรงเราจะไปวัดความแรงของรถกันแรงม้าแรงบิดมาตามสั่งหรือเปล่ามันจะหวาดเสียวนิดนึงนะครับคุณออนเพราะรถของเราแรงมากมีกี่แรงม้านะครับรถเรา
รถเรามีถึง สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าค่ะคุณปืน
อ่าแรงบิดล่ะครับ
แรงบิด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตรค่ะ
อือหือถือว่าแรงมากๆนะครับสำหรับรถ เอส ยู วี ไม่ธรรมดาจริงๆโอเค
ค่ะ สำหรับ station นี้นะคะ เราทดสอบกันเรื่อง
ความแรงนะครับอัตราเร่งแล้วก็
ค่ะการส่ง
ระบบช่วยเบรก
ค่ะใช่
อืม
ระบบช่วยการเบรก แล้วก็การส่งกำลังหรือว่าเกียร์นั่นเอง
อ่าก็คือเหยียบคันเร่งจนสุด
ค่ะก็คือ คันเร่งสุด แล้วก็ไปที่
อ่า แล้วก็พอถึงกรวยสุดท้ายเราจะเหยียบเบรกเราจะมาทดสอบกันว่าระยะเบรกอ่ะมันจะสั้นหรือว่ายาวแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเค
เบรกแล้วเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อ่าใช่เลยพร้อมหรือยังครับคุณออนช่วยนับหน่อย
พร้อมแล้วนะคะ
โอเคครับ
สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ มิดเลยค่ะคุณปืน เบรกค่ะ
อื้อหือเป็นยังไงบ้างครับ
สุดมาก
โอ้โห
คนต้องถาม feel คนขับดีกว่าค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้เหยียบเบรกด้วย
หลังติดเบาะ หลังติดเบาะบอกเลย เหยียบปุ๊บมาปั๊บเหยียบปั๊บมา
<laughs> ปุ๊บ <laughs> ปั๊บปั๊บ
เหยียบปุ๊บปุ๊บมา ปั๊บปั๊บปั๊บ
สำหรับ station นี้เราทดสอบในเรื่องของอะไรคะคุณปืน
station นี้ก็คือเกี่ยวกับการทรงตัวครับของรถครับผมก็เราจะมาดูว่าการเลี้ยวซ้ายซิกแซกซ้ายขวาการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง
ระบบ เป็นการระบบช่วยในการทรงตัวถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับมันจะหนึบแน่นแค่ไหนอ่า
ค่ะ ตรงนี้เราจะทดสอบยังไงคะ ก็คือกรวยด้านหน้าชี้ด้านขวาเราหักพวงมาลัยขวาถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็กรวยด้านหน้าชี้ด้านซ้ายเราหักพวงมาลัยซ้ายนะคะ
ใช
ไปจน่ถึงกรวยสุดท้ายเราก็จะ
อ่า
stop ก็คือเบรกที่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับผมพร้อมหรือยัง
อ่า
โอเค
โอเคพร้อมแล้วนะคะ
เอาครับนับให้หน่อยครับ
สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะคุณปืน
ไป
โอ้ จอดค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับคุณออน
สุดยอดมากเลยค่ะ
ทรงตัวดีไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะทดลองขับเจ้า Haval H six Hybrid SUV คันนี้นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับที่ Great Wall Motor
ที่ Great Wall Motor ขอนแก่น PIJITPHET ค่ะ
ขอนแก่น PIJITPHET ครับผมหรือติดต่อไปที่คุณออนได้เลยครับผมโดยตรงเบอร์อะไรครับ
ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหก เก้าหกสองสาม ค่ะ
ครับผมหรือจะติดต่อมาที่ I am ปืนได้เลยนะครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หก เก้า สาม เก้า ศูนย์ นะครับโอเค
ค่ะ สำหรับวันนี้
เรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
<laughs> สุดปัง